เกมรุกผมรู้สึกว่า มันแบบ ไม่มีการพัฒนาอะไรเลยคือเขาให้ผมวิ่งไปรอ rebound
ถ้าบอสอยากที่จะพัฒนาตัวเองบอสไม่ควรไปเล่นบาสทุกวันเดี๋ยววันนี้เราจะตอบปัญหาน้องๆนะครับ เกี่ยวกับบาสนะครับให้คำแนะนำอะไรน้องๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นบาสทั้ง เรื่องซ้อมเองเรื่องแข่งเองหรือแม้แต่เรื่องการแบบสังคมนะครับที่สนามอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น้องชื่ออะไรเอ่ย
ผมชื่อบอสครับ
บอสมีเรื่องอะไรวันนี้
ผมมีปัญหาอยู่ผมว่าจะพิมพ์ไปแต่ผมว่าโทรมาดีกว่าผมเล่นบาสอยู่กรุงเทพผมโอเคนะครับพี่แต่ผมเล่นบาสอยู่ที่บ้านคือบ้านผมสุรินทร์ใช่ไหมพี่เวลาผมไปเล่นหน้าห้างผมรู้สึกว่า ผมไม่มันแบบไม่เกิดการพัฒนาใช่ไหมพี่คือผมต้องท้าความก่อนนะว่าผมอ่ะเป็นคนตัวใหญ่พี่ แล้วก็สูงประมาณ184แต่เขาให้เล่นเต็มตลอด เกมรับอ่ะผมโอเคนะพี่ผมได้แบบได้เล่นตามปกติแต่เกมรุกผมรู้สึกว่า มันแบบ ไม่มีการพัฒนาอะไรเลยคือเขาให้ผมวิ่งไปรอ rebound
หมายถึงว่าเราควรทำยังไงถ้าเจอเคสแบบนี้ใช่ไหมโอเคงั้นอันนี้มี2ประเด็นนะบอสอันแรกก็คือบอสบอกว่า บอสอยากที่จะพัฒนาตัวเอง อันนี้หนึ่งนะ
ครับ
สองคือบอสบอกว่าบอสรู้สึกแบบว่าเราไม่ชอบสไตล์การเล่นแบบนี้
ใช่ ใช่ครับพี่
โอเค
ครับ
อย่างแรกนะพี่ขอพูดเรื่อง ถ้าบอสอยากเก่งก่อนหมายถึงว่าถ้าบอสอยากพัฒนา
ใช่ครับผม
อันนี้พี่ขอแชร์แนวคิดของตัวพี่เองเลยว่าถ้าบอสอยากที่จะพัฒนาตัวเองบอสไม่ควรไปเล่นบาสทุกวันเพราะว่าถ้าบอสมองหาว่าบอสอยากที่จะพัฒนาขึ้นชูตแม่นขึ้นหมายถึงว่าชูตได้มีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นแต่บอสเนี่ยอาทิตย์หนึ่งไปเล่นบาสสัก5วันมีโอกาสได้แบบไปเล่นออกกำลังกายตอนเย็น5วันบอสเลือกที่จะไปเล่นบาสทั้ง5วันเลยหมายความว่าบอสก็จะได้เล่นแค่นั้นแต่บอสจะไม่มีโอกาสได้ training ตัวเองเลยการที่บอสบอกว่าบอสอยากเก่งขึ้นแต่บอสไปเล่นแต่ทีม5ไปแต่สนามอันนี้เป็นทัศนคติที่อาจจะไม่ผิดแต่ก็ไม่ถูก แทนที่จะเอาเวลาตรงนั้นน่ะเล่น4วันซ้อมวันหนึ่งยกตัวอย่างง่ายๆอันนี้เป็นตัวเลขที่เข้าใจง่ายๆเลยนะสมมุติน้องๆดูอยู่เนี่ยน้องๆอาจจะไม่เห็นด้วยในบางคนหรือบางคนอาจจะ get แล้วจริงๆเวลาเราไปเล่น 5-5 เนี่ยบอสทายซิว่าบอสสมมุติว่าบอสอยากชูตแม่นขึ้นวันหนึ่งอ่ะบอสไปเล่น 5-5 บอสได้ยิงกี่ลูก
ก็ถ้าหนึ่งเกมก็ประมาณ5 ลูกนะครับพี่
5ลูกแล้ววันหนึ่งบอสคิดว่าเล่นกี่เกม
ถ้าเล่นที่กรุงเทพประมาณ5 เกมแต่ถ้าเล่นที่สุรินทร์ก็ประมาณ2 เกมครับ
แล้วได้ชูตแค่10ลูกแต่บอสอยากที่จะเก่งขึ้นบอสเล่นสัปดาห์หนึ่งกี่วัน
ประมาณ5 วันนะครับแล้วก็เข้ายิมประมาณ2 วัน
มีเข้ายิมด้วยโอเคแสดงว่าบอสต้องมองอยู่แล้วว่าบอสอาจจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวเองคำถามคือถ้าสมมติบอสอยากซ้อมชูตอ่ะ ให้แม่นขึ้นอ่ะบอสชูต30ลูกแต่บอสก็รู้อยู่แล้วว่าการที่เราจะซ้อมชูตได้มีประสิทธิภาพเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับตัวเองถูกไหม หมายถึงว่าเราต้องซ้อมชูตจุดเดิมๆหรือว่าอะไรเพื่อให้กล้ามเนื้อมันจดจำถูกไหมอันนี้เป็นค่อนข้างเป็นพื้นฐานเนาะสมมติพี่ซ้อมประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่นับลูกลงแล้วกันพี่ชูตแล้วพี่เก็บบอลเองมีประมาณ300ลูกบวกเลยนะ300ลูกบวก
ยิงเป็นจุดเลยนะพี่
อันนี้แล้วแต่ดีไซน์ของคนแล้วกันพี่พูดแค่ว่ายกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าสมมติบอสอยากที่จะพัฒนาตัวเองเหมือนแทนที่บอสจะเก่งขึ้นในการเล่นแต่ 5-5 บอสอาจใช้เวลาประมาณไม่รู้ดินานมากดิกับคนที่ซ้อมอ่ะบอสคิดดูว่าเล่น5วันกับเล่น3วันบอสคิดว่าบอสยังเก่งเหมือนเดิมไหมแล้วเอาอีก2วันไปซ้อมหมายถึงว่า sense ใน 5-5 sense ในการเล่นทีมหรือว่าอันเนี้ย มันจะน้อยลงไหมบอสว่า
ไม่ครับ
นั่นแหละเนี่ยพี่เข้าใจนะว่าเล่น 5-5 มันสนุกกว่าซ้อมเคยเห็นไหมว่าอย่างสมมุติว่าผู้เล่นอย่างพวกแบบ TBL เนี่ยเขาก็มีความชัวร์กว่าเราอยู่แล้วหมายถึงว่าเล่นบาส 5-5 ตอนเย็นแค่เกม15เกมสั้นๆแบบเนี้ยแล้วเล่นสั้นๆใครก็มีโอกาสแพ้หมดไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนถ้าเล่นเกมยาวล่ะสมมติเล่นเลย4 quarter โอกาสที่ความสม่ำเสมอของผู้เล่นที่เขาซ้อมมาหรือว่าผู้เล่นที่เขาเล่นในระดับสูงเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่เขาจะประสิทธิภาพเขาอาจจะนิ่งกว่าแต่เราเนี่ยอาจจะ quarter แรกเราอาจจะยิงได้แบบอยู่ดีๆผีเข้ายิงลง5ลูกลง5ลูกเลย แต่พอ quarter 2 3 4เราแบบ ลงลูกเดียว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 เพราะอะไรเราเหนื่อยหรือว่าเรากล้ามเนื้อเราไม่ไหวหรือว่าเราไม่เคยชินกับการที่เล่นในภาวะแบบเหนื่อยมากๆแต่ต่างกันกับ TBL ถูกไหมที่เขาเคยชินกับการแบบนี้มาตลอดมาตรฐานเขาไม่ตกตลอดทั้งเกม เนี่ยพี่ถึงบอกว่า สิ่งที่แตกต่างแม่งคือตรงนี้เว้ยยิ่งเล่นเยอะกลายเป็นข้อเสียด้วยซ้ำเพราะมันจะทำให้เราแบบล้าถูกไหมแทนที่เราจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น แต่เราก็ต้องเผื่อเวลาเพื่อซ้อมด้วยเหมือนที่เราเผื่อเวลาไป weight ไงงั้นอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องที่บอสอะไปเล่นอยู่ที่สุรินทร์มิติบาสมันขาดไปอาจจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามอันนี้พี่มองว่ามันเป็นปัจจัยภายนอกมันเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้เว้ยบอสคือสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำให้ได้คือเราแม่งพิสูจน์ตัวเองเว้ยว่าเราทำอะไรบางอย่างได้เขาอาจจะคิดว่าเราก็ธรรมดาคนหนึ่ง แต่สมมุติว่าเล่นเล่นเล่นไปแล้วแบบเราว่างเรามีโอกาสได้ยิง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 ลง2ลูก3ลูก4ลูก เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งแม่นว่ะ เห็นไหมมันต้องเกิดการพิสูจน์ตัวเอง ในตอนที่พิสูจน์ตัวเองอาจจะดีพอหรือไม่ดีพออันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ถามว่าถ้าบอสยังทำไม่ได้ บอสยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้เดี๋ยวบอสคิดว่าไงเรื่องนี้
แต่เราต้องพิสูจน์ฝีมือตัวเองให้ได้ครับ
ถูกต้อง
มันจะเป็นยังไงเราเกลียดอะไรไม่ได้
ถูกต้องบอสต้องพิสูจน์ตัวเองเว้ยมีอะไรอีกไหม
ให้ผมเล่นอยู่ที่บ้านมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่แล้วผมลองมาเล่นอยู่กรุงเทพก็คือแบบมันต่างสนามใช่ไหมพี่แต่แบบผู้ใหญ่ที่สนามกรุงเทพเขาให้โอกาสเราเล่นมากกว่า
พี่ยังบอกไงว่าทัศนคติคนเรามันไม่เหมือนกัน
ก็แบบ
สังคมบาสแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันคนมันไม่ได้ว่าคนนี้ไม่ดีคนนี้ชั่วคนนี้ดีไม่ใช่นะ
ครับผม
ขอบคุณครับบอสที่โทรมา มีอะไรก็
ขอบคุณครับ
feedback พี่หน่อยนะว่า โอเคไม่โอเคในแบบสมมุติว่าหลังจากที่ไปปรับแล้วอย่าพี่อยากให้เราซ้อมนะพี่คิดว่าเราควรซ้อมไม่ใช่ว่าต้องซ้อมนะแต่ ถ้าซ้อมได้จะดี